สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะครับคลำแบบเน้นๆหยิบมาวิเคราะห์แบบจัดเต็ม 1 คู่นะครับคือวันอาทิตย์แบบนี้มองไปที่ลาลิก้าสเปนนะครับคู่เวลาตี 2ตรงครับอันดับ 18เลกาเนสนะครับกำลังหนีตายอยู่นะส่วนทีมเยือนวันนี้ครับแชมป์อย่างเรอัลมาดริดจะมาเยือนเลกาเนสนะเลกาเนส5เกมล่าสุดชนะ3เสมอ1แพ้1ครับส่วนมาดริดชนะมา5นัดติดจาก5เกมหลังสุดและการรีสตาร์ทกลับมาครั้งนี้ก็ชนะรวดทุกเกมคว้าแชมป์ไปเรียบร้อยนะครับ5นัดล่าสุดที่พบกันโดยตรงครับมาดริดชนะ3เสมอ1และเป็นเลกาเนสชนะไปนัดเดียวนะครับดูตัวผู้เล่นครับเลกาเนสวันนี้ใช้โรดี้ทารินครับแบนกิลและมิเกลเกเรโรส่วนมาดริดตัวหลักๆน่าจะยังได้ลงเล่นเหมือนเดิมนะครับซิโกรามอสครับโทนี่โครสและคาริมเบนเซม่าแล้วก็จะมีหมุนนำดาวรุ่งหรือว่าตัวสำรองลงมาเล่นร่วมด้วยนะคู่นี้มาดริดบุกมาเสมอตัวชาครึ่งซี่ครับแต่ถ้าชนะสกอร์อะไรก็ตามแฟนๆเฮลั่นๆซึ่งดูแล้วซินดินซีดานน่าจะสั่งลูกทีมเน้นเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าคว้าแชมป์แล้วความยิ่งใหญ่ต้องต่อเนื่องนะดูแล้ว3แต้มวันนี้กัน1ประตูไม่น่ามีปัญหาสำหรับราชันชุดขาวนะครับมองทีมเยือนครับเรอัลมาดริดครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆลาลิกาสเปนเรอัลมาดริดฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแลดหน้าจอนะครับแอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ